ผู้เข้าร่วม สามสิบสอง คนจะลดลงครึ่งหนึ่ง เหลือเพียง สิบหก คน จากนั้นพวกเขาจะสู้กันอีกรอบหนึ่ง สิบหก เหลือ แปด เพื่อรักษาตำแหน่งใน สิบ อันดับแรก
นั่นหมายความว่าแต่ละคนจะต้องชนะสองครั้งติดต่อกันเพื่อเข้ารอบแปดคนสุดท้าย หยุนเฟยหยาง บอกข้าสิ เจ้าซ่อนการบ่มเพาะไว้ไหม ลองเดาดูสิ ข้ามองไม่เห็น แต่ข้ารู้สึกว่าเจ้าน่าจะแข็งแกร่งขึ้นนะ พวกเจ้าสองคนรู้สึกยังไง
ข้าไม่รู้
พวกเจ้าทั้งคู่ไม่ใช่คนดี
นั่นเกี่ยวอะไรกับข้า
ใช่ มันไม่เกี่ยวอะไรกับเจ้าเลย แต่ด้วยการบ่มเพาะขอบเขตลมปราณยุทธขั้นที่ห้าของเจ้า เจ้าเป็นคนแรกที่ได้กุญแจหยกอันดับหนึ่ง แม้กระทั่งก่อนหน้านี้ ผู้ที่อยู่ในขอบเขตลมปราณยุทธขั้นที่แปดหรือเก้า เจ้าก็เป็นคนแรกที่ออกจากถ้ำหินมังกรน้ำท่วม
แค่โชคดี โชคดีจริงๆ
เอาละ หมดเวลาแล้ว หลินเฟิง ถึงตาเจ้าแล้ว
คราวนี้หลินเฟิงจะเลือกสู้กับใคร
การบ่มเพาะของหยุนเฟยหยางอ่อนแอกว่าเล็กน้อย แต่เขาและหลินเฟิงเป็นเพื่อนกัน ดังนั้นจึงไม่น่าใช่เขา ถ้าไม่ใช่หยุนเฟยหยาง ก็ต้องเป็นอีกคนหนึ่งในขั้นที่หกของขอบเขตลมปราณยุทธ สู้กับหลินเฟิงเหรอ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนแรกที่ได้กุญแจอันดับหนึ่ง แต่การบ่มเพาะของเขาไม่ได้สูงขนาดนั้น เขาไม่ได้แข็งแกร่งขนาดนั้น
เกิดอะไรขึ้น หลินเฟิงไม่ได้เลือกเขา เป็นไปได้ไหมว่าหลินเฟิงกังวลว่าจะชนะไม่ได้ บางสิ่งบางอย่างควรจะได้รับการจัดการ เย่เทียนหมิง ออกมา
ทำไมถึงเลือกเย่เทียนหมิง
ข้าจะบอกให้นะ
ทางเลือกของเจ้าเป็นการตัดสินใจที่แย่ที่สุดที่เจ้าเคยทำมาในการแข่งขันใหญ่แห่งเขตหิมะ เจ้าจะต้องเสียใจกับการตัดสินใจของเจ้า และเจ้าจะต้องชดใช้ในราคาที่ไม่อาจย้อนกลับได้
ข้าไม่เคยปฏิเสธการตัดสินใจของข้าเลย เมื่อข้าตัดสินใจแล้ว ข้าจะยึดมั่นกับมัน ถึงแม้ภายหลังจะรู้ว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ผิด ข้าก็จะไม่เสียใจ ข้าจะก้าวต่อไปข้างหน้าด้วยความมุ่งมั่น เพราะมันคือทางเลือกของข้า งั้นก็ไม่ต้องพูดพล่ามไร้สาระอีกแล้ว ถ้าอยากให้ข้าสำนึกผิด ก็จงใช้พลังของเจ้าแสดงให้ข้าเห็น
กลิ่นอายของเขาน่าประทับใจทีเดียว เย่เทียนหมิง เขาจะเป็นบันไดในเส้นทางยุทธของเจ้า จงเอาชนะเขาซะ
เขาชนะไม่ได้หรอก พี่ชายของข้าไม่มีวันแพ้
ใช่ พี่เฟิงจะชนะเท่านั้น เขาแพ้ไม่ได้ ต่อให้เขาจะต้องเผชิญหน้ากับยอดฝีมืออันดับสองของแคว้นจันทราหิมะก็ตาม เราจะได้เห็นกัน
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี สาม จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ